สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับกลับมาพบกันนะครับกับผมเก่งพันพ่อโสธรนะครับผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับเรามาชมพระสองพระนะครับพูดคุยกันเรื่องพระ กันเช่นเคยนะครับก็วันนี้นะครับจะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับนำมาชมมาส่องนะครับเป็นสีผึ้งพรพรหมนะครับหลวงพ่อกวย นี่นะครับเนาะ สีผึ้งนะครับหลวงพ่อกวยนะครับสีผึ้งพรพรหมท่านนะครับเนาะรุ่นผูกพัทธสีมานะครับปีสองห้าสองหนึ่งนะครับเนาะ นี่นะครับ เป็นสีผึ้งท่านที่ออกในปีสองหนึ่งนะครับในงานผูกพัทธสีมานะครับแล้วก็ดูนะนะครับ นี่นะครับ ดูนะครับเนาะ เนี่ยดูความเก่าดูอะไรนะครับเนาะแท้ดูง่ายนี่นะครับเนาะนะครับ ดูนะครับเนาะเดี๋ยวก็เช่นเคยนั่นแหละนะครับเดี๋ยวผมจะพาพี่ๆนะครับมาดูกันว่านะครับแท้ดูง่ายยังไง เช่นเคยนะครับผมนะ นะครับ ก็นะครับ พอดี ทำไมถึงเอาสีผึ้งหลวงของหลวงพ่อกวยมา มาดูด้วยกันวันนี้นะครับก็พอดีก็เมื่อคืนนี้นะครับเนาะ ก็เมื่อคืนนี้มี มีพี่ผู้หญิงเป็นแม่ค้าท่านหนึ่งนะครับนะเขาก็ เขาก็ทักมานั่นแหละนะครับเขาดูผมจากช่อง YouTube นั่นแหละนะครับเขาก็อยากได้ของไปค้าขายนะครับเนาะ คือขายของไม่ดีเลยนะครับอยากได้ของไปค้าขายก็ทักมาหาผมว่านะครับเนาะ คุณเก่งไหมคะอะไรเงี้ยคืออยากได้มีสีผึ้งหลวงพ่อกวยไหมอะไรอย่างเงี้ยครับนะครับผมก็บอกว่าผมจะหาให้นะครับแต่สีผึ้งหลวงพ่อกวยที่ผมเคยลงช่อง YouTube ไปปิดไปหมดแล้วนะนะครับเนาะ แล้วตอนนี้ผมก็ไปลื้อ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 นะครับก็มีชิ้นนี้นะครับเนาะที่ ที่ผมยังเก็บไปอยู่นะครับเนาะก็ด้วยความที่ผมเช่นเคยนั่นแหละนะครับพระผม ผมบางทีผมก็เก็บลืมนะครับเนาะเห็นไหมครับก็ ผมก็เลยนี่นะครับเนาะ ก็เลยให้พี่เขาดูนะครับก็ถ้าอยากก็คือเราก็เข้าใจนะครับเนาะอยากค้าขายก็ ก็มีชิ้นนี้ที่ลงใน YouTube อะไรไปก็ ก็ปิดไปหมดแล้วแต่ผมมีชิ้นนี้นะครับเนาะถ้าจะไปค้าขายก็เอาไปก่อนก็ได้อะไรเงี้ยนะครับก็คือเราก็พูดกันประมาณนี้นะครับเนาะ นะครับ ก็นะครับ ก็ตกลงราคาอะไรกันเสร็จก็ พี่เขาก็โอเคนะครับแต่ตอนนี้แหละนะครับมันที่มันไม่ได้กันเพราะ ที่ไม่ได้ซื้อขายกันก็คือนะครับ พี่เขาอาจจะเป็นผู้หญิงเป็นแม่ค้านะครับเขาไม่ได้อยู่ในวงการพระเครื่องนะครับเนาะก็คืออาจจะโดนแบบ กลัวมิจฉาชีพนะนะครับก็คือผมก็เข้าใจพี่เขานะครับก็คือพี่เขา จะขอเก็บปลายทางนะครับเนาะก็ที่ในในข้อความนี้แหละนะครับ พี่ขอเก็บปลายทางนะครับแต่ผมผมไม่สะดวกปลายทางก็แค่นั้นเองนะครับเนาะก็คือ นะครับพี่โอนเงินมาผมส่งของให้นะครับเนาะเครดิตผมมีครับทั้งเฟซทั้งช่อง YouTube นะครับเนาะ ก็ ครับพี่เขาไม่สะดวกนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับมันไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับแต่ นะครับเราก็ต้องเอาสะดวกเราพี่เขาก็เอาสะดวกเขานะครับมันก็ไม่ได้กันนะครับเนาะก็พอดีไหนๆก็ลื้อมาแล้วนะครับผมก็เลยอ่ะนะครับเนาะ มาชมมาส่องกับเพื่อนๆพี่ๆเลยละกันนะครับเนาะสีผึ้งพรพรหมเนี่ยนะครับของหลวงพ่อกวยนะครับเนาะ เนี่ยรุ่นผูกพัทธสีพุทธรุ่นผูกพัทธสีมานะครับปีสองหนึ่งนะครับนี่นะครับเนาะกระแท้ดูง่ายนี่นะนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็มาดูกันนั่นแหละนะครับว่าแท้ดูง่ายยังไงนะครับผมนี่ นี่นะนี่ ก็ดูของผมกันนะนะครับก็จะมีเนี่ย มีมีนางกวักนะครับเนาะมีตะกรุดมีปลามีอะไรนะครับเนาะก็เป็นของท่านแล้วก็นี่นะครับเนาะแต่ข้างหลังว่าพรผมนะครับ นี่นะไปดูนะเนาะ เห็นไหมครับเดี๋ยวนะ นี่นะครับเนาะ มีอักษรคำว่าพรพรหมนะครับสีผึ้งพรพรหมนะมีไหมครับนะ ผูกพัทธสีมาผูกพัทธสีมาปีสองหนึ่งนะครับเห็นไหมครับมีปลานะนะครับเนาะ แล้วก็มีไม้เมื่อกี้นะครับมี ไม้นี่น่าจะแกะน่าจะเป็นนกคุ้มนะนะครับจากประสบการณ์นะเห็นไหมครับนะเนี่ยไม้พวกเนี้ยนะครับแกะเป็นรูปนกคุ้มนะนะครับเห็นไหมครับนี่นะ นะครับ นี่นะครับผมนะ ก็นะครับเนาะ เล่นหากันทั่วไปนะครับแล้วก็สำคัญก็คือนะครับเห็นไหมครับนะ มีตะกรุดตะเกิดมีเห็นไหมไม้นกคุ้มมีปลามีพระเห็นไหมครับเนาะนะครับก็เล่นกันทั่วไปดูก่อนนะครับค่อยๆดูพี่นะไม่ต้องรีบนะครับเห็นไหมครับ นะครับแล้วก็คือเล่นหาทั่วไปนั่นแหละเว็บเนี่ยเว็บยูเว็บเยอเว็บอะไรอย่างเงี้ยดีๆพระแต่ที่สำคัญก็คือนะครับเนาะเห็นไหมครับพรผม นะครับเห็นไหมครับมีพระนะนะครับไม่มีเนี่ย มีพระมีตะกรุดมีปลามีไม้นะครับนะก็ กระบุตรงๆก็แท้ดูง่ายไหมครับมีปลามีไม้มีพระมีตะกรุดนะครับเนาะ นะครับแล้วสีผึ้งยังเยอะด้วยนะเห็นไหมครับเยอะด้วยนะนะครับเนาะ นะครับแล้วที่สำคัญก็คือนะพี่นะนะ มีลงในหนังสือนะนะครับเห็นไหมครับ อันนี้ในอันนี้ในหนังหนังในหนังสือท่านนะเห็นไหมครับมีปลามีตะกรุดเห็นไหมครับ พรพรหมเห็นไหมครับ ปีสองหนึ่งนะครับเนาะ นะ นะครับก็ประวัติชัดเจนนะครับผมนะ นะครับ เห็นไหมครับนี่ นี่นะ อันนี้ตะกรุดไม้ลวกท่านนะครับเห็นไหมครับตะกรุดลูกปืนนะครับผมเห็นไหมครับมีประวัติชัดเจนนะไม่มีนะเนาะ ก็นะครับเรา ศึกษาด้วยกันนะครับเนาะ ได้นะครับไม่มีนะ ก็ออกบัตรออกใบได้ทั่วไปนะพี่นะนะเพราะมัน เล่นหากันทั่วไปอยู่แล้วนะครับเนาะเล่นหากันชัดเจนทั่วไปอยู่แล้วนะครับเป็น สีผึ้งท่านนะครับสีผึ้งหลวงพ่อกวยอีกหนึ่งรุ่นนะครับ รุ่นพรพรหมนะครับรุ่นผูกพัทธสีมาปี สองห้าสองหนึ่งนะครับผมนะ นี่ ก็เดี๋ยวเรา มาลงกล้องส่องกันนะครับเนาะนี่ นะเป็นสีผึ้งนะครับเนาะ พรพรหมหลวงพ่อกวยนะครับ รุ่นผูกพัทธสีมาปีสองหนึ่งนะครับเนาะ นี่นะครับเห็นไหมครับมีนางกวักนะนะครับตะกรุดนะครับผมนะ แล้วก็ปลานะครับเนาะปลาเงินปลาทองนะครับผมนะ แล้วก็มีไม้แก่ไม้แก่นี่ผมผมดูเป็นน่าจะไปทางนกคุ้มนะครับเนาะนะครับตายไม่ตายอย่างนะครับผม นะครับชิ้นนี้นะครับสีผึ้งเยอะนะ ถือว่าเยอะนะครับผม พี่ดูนะมีชานหมากด้วยนะ นะครับชานหมากด้วยนะครับ นี่นะครับผม นะครับดูเนื้อสีพงสีผึ้งนะครับเนาะวันนะของปีสองหนึ่งนะครับเนาะ แล้วก็ที่หุ้มที่ห่อนะครับเนาะนี่นะครับ ก็นะครับเนี่ยพี่ดูนะที่หุ้มที่ห่อความเก่าของปีสองหนึ่งเห็นไหมครับ นะ นะครับเห็นไหมครับพรพรหมนะครับแท้ดูง่ายไม่มีนะนะครับ นี่นะครับเนาะ นี่ ดูอีกทีนะครับผมนี่ นี่นะวันนี้นะ นะครับ ก็นะครับเนาะเนี่ย พูดคุยกันนิดนึงนะครับพอมีเวลานะครับเนาะ ก็นะครับเนาะทุกวันนี้มันโลกโซเชียลนะครับผมนะก็ คือ เอาตามประสบการณ์ผมแล้วกันนะครับคนเล่นพระคนหนึ่งแล้วกันนะครับจากที่เคยเล่นพระทุกวันนี้ถอยออกมาเป็นนักสะสมนะครับสะสมซะเยอะนะครับเนาะ นะครับก็นะครับผมพูดตรงๆนะครับเนาะนะครับ โลกโซเชียลนะครับเนาะ คือประสบการณ์ของคนเล่นพระนะครับคนเล่นพระเนี่ยนะครับ เคยโดนพระเก๊กันทุกคนครับนะครับผมพูดแบบไม่อายผมก็เคยโดนนะครับครูบาอาจารย์หลายๆท่านเขาก็เคยโดนครับ นะครับตามบทสัมภาษณ์แล้วกันนะครับที่ยังพอสืบค้นได้ที่เขามาพูดมาเผยแผ่ประสบการณ์กันที่ประสบการณ์กันนะครับก็อาจารย์ป๋องนะครับอาจารย์โทนอาจารย์บอยนะครับเนาะ คือผมกล้าพูดเลยทุกๆท่านนะครับทุกๆอาจารย์ทุกๆคนที่เล่นพระกันจริงๆนะนะครับไม่ได้เล่นพระมโนนะครับเนาะ นะครับเคยโดนพระเก๊กันทุกคนครับนะครับเพราะอะไรนะครับ เพราะมันไม่มีใครรู้พระไปทุกรุ่นพี่พี่ เข้าใจผมไหมครับ มันไม่มีใครโดนพระกันทุกรุ่นครับเขาพูดเขาเขาคือเขาถึงพูดกันแบบไม่อายว่าผมเคยโดนมาเท่านั้นเท่านี้ เขาบอกประสบการณ์เพื่อที่จะให้เพื่อนพี่นะครับเล่นพระแบบไม่โลภ นะครับแต่บางคนไปเห็นครูบาอาจารย์หลายๆท่านแล้วก็ไปตะหัวเราะตลกโปกฮาเขาว่า โดนพระเก๊เพราะดูพระไม่เป็นนะสิ กระจอกไง นะครับ คือคนพูดตรงๆนะใครไม่เคยโดนพระเก๊คนนั้นไม่เล่นพระจริงๆไม่ได้เล่นพระจริงๆผมจะพูดไว้เลยนะพี่นะนะครับ นะครับมันเพราะมันไม่มีใครโดนพระมันไม่มีใครรู้พระกันทุกรุ่นครับแล้วมันก็นะครับคนเล่นพระมันจะมีพวกมีมันจะมีพวกมีพ้องนะครับเนาะนะครับแล้วในสิ่งที่สายที่เราไม่ถนัดถูกไหมครับแล้วบางที พวกพ้องให้มาอย่างเงี้ยนะครับเนาะผมไม่รู้ว่าพวกพ้องเขาเจตนาหรือไม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะโดนอย่างเงี้ยเพราะความไว้ใจก็เยอะ นะครับผมถึงผมถึงพูดตลอดว่านะครับ นะครับ เล่นพระนะครับเนาะให้ดูที่พระแท้ที่พระนะครับเนาะ มันจะมีพวกพ้องมันจะมีบ้านเก่าเสาโยมันจะมีหลายๆอย่างนั่นแหละที่มันจะทำให้เราเคลิ้มหลงไปนะครับเนี่ยมันถึงว่าเป็นสาเหตุหลายๆอย่างนะครับเนาะ จากการที่เราดูไม่เป็นด้วยแล้วก็ เรื่องเล่าบ้านเก่าเสาโยนะครับผมนะ นะครับ แล้วตอนนี้นะครับพอ พอเราโดนเก๊มาใช่ไหม <coughs> พอเราโดนเก๊มานะครับ มันจะเป็นประสบการณ์ให้เรานะครับเนาะสมมุติเราเคยโดนเก๊รุ่นนี้มานะครับนะ อ่ารุ่นนี้เราก็ไม่โดนแหละถูกไหมครับมันเป็นประสบการณ์ครับนะครับ มันน่าสงสารที่ไอ้คนที่ไม่รู้ว่าที่เขามีมันเก๊ แล้วก็มาพูดว่าเราไม่เคยโดนเก๊ไม่เคยโดนเก๊นะครับแต่ผมเห็นคนพูดอย่างเงี้ยส่วนมากนะโอ้ยกระจอก พระที่เอามาโชว์นะครับ เก๊ ผมจะบอกไว้ให้นะพี่นะ เก๊ครับนะครับที่มั่นใจตัวเองนักหนานะว่ามันอย่างนั้นต้องอย่างนี้สิ เก๊ครับ เขาไม่เคยโดนพระเก๊เพราะอะไรเขา เขาไม่รู้ไงเขาไปดูโลกแห่งความจริงไงนะครับแล้วก็พอมาก็เอาภาพให้คนนั้นคนนี้ดูนะครับพอเขาดูไม่ดีก็ไปว่าเขา ดูไม่เป็นมันต้องมาดูอย่างนั้นสิมาดูอย่างนี้ก็คืออยู่ในโลกของตัวเองอะ ถูกไหมครับนะ ผมถึงบอกตลอดนะครับคนที่นะครับ คนที่อยากเล่นพระนะนะครับคนที่อยากเป็นทางด้านพระนะครับเนาะ คุณจะเล่นพระนะครับผมพูดตรงๆนะครับคุณไม่ต้องกลัวตกควายตกงัวอะไรไม่ต้องกลัวครับนะครับ คุณไปสู่โลกความจริงนะครับเนาะบางทีไปนะครับเนาะบางคนก็ พอเขาว่าไม่ดีเขาไม่ชอบก็มันดูพระไม่เป็นมันไม่ซื้ออย่างนั้นอย่างนี้นะครับเนาะผมจะบอกง่ายๆนะครับเนาะ คุณมีพระชิ้นหนึ่งอะอย่างเงี้ยผมท้าให้ชิ้นนี้นะครับเนาะ คุณไม่ต้องบอกหรอกของที่ไหนนะครับนะคนดูเป็นเขามีนะครับ คุณไปอย่างนี้นะนะครับนะไปพระไปห้องพระลึกลับ พระกินตับหรือพระประกันแท้ก็ได้นะครับเปิดครับประกันแท้ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ช่างอะไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ช่างคุณวางไว้นะครับเปิดครับประกันแท้เปิดครับประกันแท้นะครับคนดูเป็นเขามีครับนะ แล้วคุณจะรู้ว่าไอ้สิ่งไหนมันขายได้ครับนะครับ ถูกไหมครับ คุณเล่นพระกันนะครับเนาะคุณเข้ามาวงการพระเครื่องนะครับส่วนหนึ่งก็คือ มันซื้อขายได้ผมพูดถูกไหมครับ มันมีมูลค่าผมพูดถูกไหมครับ นะครับเนาะมันมีมูลค่ามันซื้อขายได้ครับแต่ถ้าคุณเก็บในสิ่งที่มันซื้อขายไม่ได้อะ คุณไปเก็บก้อนหินดีกว่าไหมครับเพราะมันไม่ต้องเสียตังค์ซื้อไงครับ แต่ถ้าคุณเก็บในสิ่งที่มันซื้อขายไม่ได้แต่คุณต้องซื้อเสียเงินซื้อเข้ามาแล้วเวลาคุณขายมันขายไม่ได้ คุณเข้าใจผมไหมครับอันนี้ผมพูดไปทางพาณิชย์นะนะครับผมบอกตลอดนะผมสายสะสมครับนะครับ นะครับแต่ทางพาณิชย์ผมก็เดินมานานครับพี่ ผมพูดตรงๆนะครับเนาะ นะครับ เล่นพระมันก็เหมือนหลักวิทยาศาสตร์นะครับคุณทางพาณิชย์พาณิชย์มันก็ต้องซื้อขายได้ถูกไหมครับ ซื้อขายได้ก็คือคนเป็นเขาดูเป็นครับนะครับถูกไหมครับ เออนะครับคุณไม่ต้องสนใจหรอกครับว่าเป็นพระอะไรนะครับคุณลองเอาไปขายดู นะครับเหมือนคุณหยิบก้อนหินมาแล้วคุณไปขายมันจะมีใครซื้อคุณไหมครับ มันไม่มีครับ ถูกไหมครับ คุณมีพระองค์หนึ่งคุณจะรู้ว่าดีไม่ดีคุณไม่ต้องไปเสนอถามเขาหรอกครับว่ามันแท้มันเก๊มันถามมันแก้มันแก้มันแท้มันเก๊ ไปลงขายครับนะ ถ้าคนมีคนถามราคาคุณมีคนซื้อราคาคุณบืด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 นั่นแหละแท้ แค่นี้แหละครับเหมือนคุณเอาไป <coughs> ไปตามตู้นะนะครับ ถ้าไปถามเขาไม่มีใครตอบคุณหรอกครับคุณลองเอาไปขายดู นะครับเนาะ แท้เก๊มันอยู่ที่เขาถามซื้อนั่นแหละนะครับเพราะเขาไปต่อได้ครับพี่มีเขาไปขายได้ นะครับอันนี้ผมมุมมุมมองในมุมพาณิชย์นะนะครับ ก็คือผสมผสานกันนะครับผมบอกตลอดนะครับผม ไอ ผมสะสมจริงนะครับเนาะแต่ผมไม่ได้ว่าผมไม่ได้มาจากสายสะสมมาก่อนนะครับสถานการณ์ตอนนั้นมันทำให้ผม ต้องเข้าทางพาณิชย์นะครับเพราะผม <coughs> ผมไม่เป็นครับนะผมหมดกับพระเก๊ไปเยอะครับนะครับแล้วมันก็ ทำให้ผมก็ต้องกระเสือกกระสนดิ้นรนเพื่อที่จะเอาเงินมาคืนพูดง่ายๆมาคืนเมีย นะครับก็หลายแสนอยู่นะครับเนาะมันทำให้เราต้องดิ้นรนจาก จากคนเก็บอย่างเดียวนะสมัยก่อนที่ผมโดนมาเป็นแสนนะผมเก็บอย่างเดียวเลยนะพี่นะนะ ผมไม่ได้ขายนะนะครับผมเก็บอย่างเดียวก็คือผมใครว่าดีก็ดีก็เก็บเก็บเก็บนะครับแล้วก็ซื้อซื้อก็ซื้อนั่นแหละนะครับเก็บเก็บเก็บนะครับ แต่พอวันหนึ่งที่ ที่มันถึงจุดที่ว่ามันมันไม่ใช่นะครับเนาะพอเอามาขายเฮ้ยมันไม่ใช่นี่หว่านะครับเนี่ยผมผมพูดผมก็พูดได้เต็มปากว่าผมก็โดนเก๊มาเยอะนะครับเนาะ นะครับพอมา ผสมผสานถูกไหมครับนะครับนะครับ พระแท้นะครับมันก็เหมือนอาจารย์หลายๆท่านพูดนะครับเนาะ พระแท้มันต้องขายได้มันก็ถูกของเขานั่นแหละครับแต่เขามันมองในมุมพาณิชย์จ๋าเกินไปไงครับแต่ผมมันอยู่ระหว่างกลางกับสะสมกับ พาณิชย์ถูกไหมครับ มันก็ มันก็เป็นในมุมของเขาแต่มันก็ถูกนั่นแหละนะครับเนาะเหมือนผมนะครับเนาะ พระแท้ใช่ไหมครับผมก็ซื้อมาครับนะครับเพราะเขาแท้ไงครับ เนาะนะครับ ตาเก๊นะครับ เก๊นะครับเนาะ อ่ะ เก๊ผมก็ซื้อมาผมซื้อมาให้พี่ๆดูครับนะครับแต่ถ้าไปขายยังไงนะครับมันจะมีใครซื้อนะครับพระเก๊ถูกไหมครับ มันซื้อเพราะคนไม่รู้ไงนะครับกับคนที่คิดว่าอย่างเงี้ยแท้นะครับก็จะมองว่าเฮ้ยกูไม่เคยโดนเก๊เลยกูแท้ตลอดแต่ไม่รู้ว่าสิ่งในมือคุณน่ะมันเก๊นะครับ มันแค่นี้เองนี่นะเนาะวงการพระเครื่องนะครับเนาะ นะครับ เราเล่นพระนะครับเราก็ต้องพิสูจน์ได้นะครับเนาะนะครับ ไอ้เก๊แท้เราดูส่วนหนึ่งนะครับเนาะนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือนะครับ การเล่นหานะครับวงการพระเครื่องมันมีการเล่นหาเพราะอะไรเขามีมูลค่าครับนะครับเขามีมูลค่า แต่ซื้อขายไม่ได้นะครับไปที่ไหนก็ไม่มีคนซื้ออย่างเงี้ยนะครับ คุณว่ามันย้อนแย้งในตัวเองไหมครับ ถูกไหมครับ เหมือนคุณเล่นทองอ่ะสะสมทองนะครับคนเล่นทองสะสมทองเพราะอะไรครับทองมีมูลค่าครับ ถูกไหมครับ เออนะครับถ้าวันไหนทองไม่มีคนซื้อมันก็ไม่ต่างกับก้อนไอ้กับพวกหินดินทรายพวกก้อนหินก้อนกรวดตามพื้นมันก็เหมือนกันใช่ไหมครับ มันแค่นั้นเองครับนะครับมันหลักที่ มันใช้พิสูจน์นะครับว่า นะของสิ่งนั้นน่ะนะครับ ในวงการเขาเล่นกันยังไงเขาเป็นกันยังไงเขาดูสิ่งนี้เป็นยังไงตอนนั้นเอง นะครับคุณพี่ก็อยากจะบอกกันนะครับเนาะนะครับ คุณจะมาวงการพระคุณไม่ต้องกลัวหรอกครับนะครับบางคนก็จะเปิดพี่ผมกลัวตกควายผมกลัวหลุดราคาไม่ต้องกลัวหรอกครับ ไอราคาเล่นหาผมพอผมบอกว่าทุกคนไม่รู้หรอกครับ แต่ผมพูดได้อย่างหนึ่งราคาทุน ทุนที่คุณเอามาผมว่าคุณทุกคนรู้แน่ถ้าไม่ได้ขโมยมานะ <laughs> ถ้าไม่ได้ขโมยของพ่อของแม่หรือว่าของใครมานะนะคุณรู้แน่ทุนผมพูดถูกไหมครับ อาจจะเขี่ยกองอาจจะหลักร้อยหลักพันถูกไหมครับเออนะครับมีคนถามเช่านะครับประกันแท้มีคนถามเช่าคุณรู้ทุนนะครับ นะครับเอามาพันหนึ่ง เปิดพันแปดสองพันใช่ไหมครับ ถูกไหมครับ มันก็แค่นั้นเองมันไม่มีนะครับเนาะ นะครับไม่ต้องกลัวตกควายตกอะไรล่ะครับถ้าคุณขายได้ก็เออเว้ยอย่างนี้มันซื้อขายได้เว้ยอย่างนี้เขาเล่นกันเว้ย ประสบการณ์มันได้จากใครล่ะครับ มันได้คือมันได้กับคุณนั่นแหละ นะครับเทียบกับตกควายกับพวกเนี้ยจะซื้อจะขายก็เก่ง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 กลัว <laughs> กลัว ไม่ต้องกลัวหรอกครับไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวนะครับเนาะ มันเป็นประสบการณ์ที่มันจะมีคุณค่ากับคุณนั่นแหละนะครับไม่มีนะครับ ก็โอเคนะสำหรับคลิปนี้นะครับเนาะ ก็บอกกล่าวกันนะครับผมนะ นะครับพระนะครับเนาะ อย่าไปดูไอ้พวกที่ ที่แบบมายานะนะครับมโนเท่านั้นเท่านี้เท่านั้นเท่านี้นะครับคุณพยายามไปดูที่เขาซื้อจริงๆอ่ะ <laughs> นะครับที่ที่คนเล่นพระเขาซื้อจริงๆอ่ะอย่างนั้นอ่ะอย่างนั้นนะใช่นะครับไอ้ปัญหาที่ว่ามามันอย่างนั้นมันอย่างนี้มันอย่างงู้นมันเท่านั้นเท่านี้ นี่นะครับ นะครับไปดูที่เขาซื้อขายกันจริงๆนะครับเนาะหรือไม่ก็ดูพระในคอคนที่เขาเล่นพระจริงๆนะครับเนาะขอเขาดูถ้า ถ้าเกิดสนิทสนมกันนะนะครับเนาะอันนั้นแหละจะเป็นองค์ครูจริงๆนะครับผมนะ ก็โอเคนะวันนี้นะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณพี่เช่นเคยนั่นแหละนะครับที่แวะเข้ามารับชมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้กันเสมอมาตลอดมานะครับเนาะ แล้วก็ใครที่เข้ามาใหม่นะครับเนาะถ้าพอจะได้แนวทางพอจะได้ความรู้นะครับในการเล่นพระสะสมพระนะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ช่องให้ผมกันด้วยละกันนะครับนะขอบคุณครับ สวัสดีครับ